สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกับผม PN. S จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องราวสุดยอดตำนานกองกลางที่ดีที่สุดคนหนึ่งในช่วงยุคของเขาและเป็นกองกลางที่ดีที่สุดคนหนึ่งของสโมสร Paris Saint-Germain ซึ่งสุดยอดตำนานกองกลางคนนั้นคือ Thiago Motta Thiago Motta เกิดเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม ปีค.ศ. 1982 ซึ่งอายุณปัจจุบันของเขาคือ 43 ปี ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผม จากนั้นนะครับ Thiago Motta มีสัดส่วนส่วนสูงของร่างกายอยู่ที่ 188 เซนติเมตร ซึ่งเขาเกิดที่ประเทศบราซิล จากนั้นนะครับเรามาพูดถึงสไตล์การเล่นของ Thiago Motta กันดีกว่านะครับ Thiago Motta เขาจะเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับและกองกลางตัวกลางเป็นหลักซึ่งเขาเป็นกองกลางที่มีความสามารถรอบด้านในการเป็นกองกลาง โดย Thiago Motta เป็นนักเตะที่มีความสามารถโดดเด่นในการเล่นได้ทั้งเกมรับและเกมรุก ซึ่งในด้านเกมรับของเขานะครับ เขาเป็นนักเตะตัวสูงใหญ่ที่มีความสามารถในด้านความแข็งแกร่งทางร่างกายในการเข้าปะทะและประกบตัวหรือดวลแบบ1ต่อ1และมีความสามารถในด้านการอ่านเกมคาดการเกมรุกของคู่แข่งฝ่ายตรงข้ามและสกัดบอลจากคู่แข่งฝ่ายตรงข้ามได้อย่างยอดเยี่ยม และเขายังเป็นนักเตะที่มีทักษะการควบคุมพื้นที่ในการยืนตำแหน่งและมีความสามารถทางเทคนิคในการเล่นป้องกันเกมรับได้ดี และในด้านเกมรุกของ Thiago Motta นะครับเขาเป็นนักเตะที่มีเทคนิคการจ่ายบอลพร้อมด้วยทักษะการเลี้ยงบอลและเก็บบอลไว้กับตัวที่ยอดเยี่ยม โดยเขายังเป็นนักเตะที่ความสามารถในการควบคุมบอลและครอบครองบอลไว้กับตัวที่เหนียวแน่น และนอกจากนี้เขายังเป็นนักเตะที่มีการจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยมในระยะใกล้หรือระยะไกลและแม่นยำ ซึ่งด้วยความสามารถที่ว่ามานี้ทั้งหมดนะครับ เขาจะเป็นนักเตะที่สามารถเปลี่ยนจากการเล่นเกมรับสวนเป็นจังหวะเกมรุกในช่วงเวลาสั้นๆด้วยการสวนกลับได้ทันที รวมถึงในช่วงอาชีพของเขานอกจากตำแหน่งกองกลางตัวกลางสนามและกองกลางตัวรับแล้วนะครับ เขายังเป็นนักเตะที่สามารถเล่นได้ทั้งในกองกลางตัวรุกและปีกทั้งสองข้าง แต่ถึงแม้ Thiago Motta จะเป็นกองกลางตัวกลางที่สุดยอดเพียงใดนะครับ แต่เขานั้นมีข้อเสียหลายอย่างอยู่ นั่นคือเขาเป็นนักเตะที่ขาดความเร็วและขาดความดุดันเป็นอย่างมาก ซึ่งมักทำให้เขาเป็นนักเตะที่ไม่ค่อยไล่บอลและยืนอยู่แต่ตำแหน่งตัวเองบ่อยครั้งในช่วงอาชีพของเขา รวมถึงเขายังเป็นนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนตลอดในช่วงอาชีพของเขาอีกด้วย ต่อมาเรามาพูดถึงการค้าแข้งระดับสโมสรของติอาโก มอตตาต่อนะครับ ติอาโก มอตตาเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปีค.ศ. 2001 ในช่วงอายุวัย 19 ปี โดยติอาโก มอตตาเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรบาร์เซโลนาสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศสเปน โดยในช่วงปีค.ศ. 1999 เขาได้เริ่มต้นเป็นผู้เล่นในชุดเยาวชนของสโมสรยูเวนตุส ดามูกาสโมสรแห่งหนึ่งในประเทศบราซิล ก่อนจะย้ายมาเข้าสู่สโมสรบาร์เซโลนาชุด B หรือชุดเยาวชน และหลังจากนั้นเขาก็ได้เป็นนักเตะที่สลับหมุนเวียนระหว่างนักเตะบาร์เซโลนาชุดหลักและชุดเยาวชนไปมา จนในช่วงฤดูกาลที่ 3 ปีค.ศ. 2001 คาร์ลอส เล็กซัก ผู้จัดการทีมชาวสเปนของสโมสรบาร์เซโลนาในช่วงนั้น ก็ได้ผลักดันติอาโก มอตตาขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในฐานะผู้เล่นชุดหลักของสโมสรในเวลาต่อมา โดยในช่วงแรกของติอาโก มอตตาหลังจากที่ได้รับโอกาสเป็นผู้เล่นคนสำคัญชุดแรกชุดใหญ่นะครับ เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นและยอดเยี่ยม จนสามารถยึดพื้นที่ผู้เล่นตัวจริงชุดหลักของสโมสรได้ในช่วงนั้น และหลังจากนั้นเขาก็ได้กลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญและได้ลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนาน และเขายังพาสโมสรครอบครองแชมป์ได้หลากหลายรายการในเวลาต่อมา ซึ่งเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ติอาโก มอตตาลงรับใช้สโมสรบาร์เซโลนานะครับ เขาพาสโมสรบาร์เซโลนาคว้าแชมป์ลาลีกาสเปน แชมป์ลีกสูงสุดในประเทศสเปน และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แชมป์ลีกสูงสุดในทวีปยุโรปได้อย่างละ1ฤดูกาล และยังรวมถึงซุปเปอร์โกปาเอสปัญญาแชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศสเปนอีก1รายการ ซึ่งถึงแม้ติอาโก มอตตาจะดูเหมือนเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จกับสโมสรบาร์เซโลนาเพียงใดนะครับ แต่เขานั้นได้มีเหตุการณ์ที่ไม่น่าจดจำระหว่างเขาและสโมสรอยู่ นั่นคือเขาได้มีอาการบาดเจ็บรบกวนตลอดในช่วงที่ลงรับใช้สโมสร ซึ่งอาการบาดเจ็บของเขานะครับทำให้เขาได้โดนลดบทบาทและได้ย้ายสโมสรไปในท้ายที่สุด โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง 6 ฤดูกาล และได้ลงรับใช้สโมสรบาร์เซโลนาได้ 139 นัดรวมทุกรายการ ซึ่งหลังจากที่เขาได้ลงรับใช้สโมสรมาอย่างยาวนานแล้วนะครับ ในช่วงปีค.ศ. 2007 เตียโก มอตตาเขาได้ย้ายจากสโมสรบาร์เซโลนาเข้าสู่สโมสรแอตเลติโกมาดริดสโมสรยักษ์ใหญ่คู่แข่งร่วมลีกของสโมสรบาร์เซโลนา โดยในช่วงที่ติเอโก มอตตาลงเล่นให้กับแอตเลติโกมาดริดนะครับ เขาไม่สามารถโชว์ฟอร์มเด่นได้อย่างที่สโมสรคาดหวังไว้ เนื่องจากเขาได้มีอาการบาดเจ็บในช่วงที่ลงรับใช้สโมสร จนทำให้หลังสิ้นสุดฤดูกาลเขาก็ได้ย้ายสโมสรอีกครั้ง โดยเขาได้ลงเล่นให้กับสโมสรได้แค่ 8 นัด รวมทุกรายการในฤดูกาลนั้น ซึ่งในช่วงปีค.ศ. 2008 Thiago Motta เขาได้ย้ายจากสโมสรแอตเลติโกมาดริดเข้าสู่สโมสรเจนัว สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอิตาลี ซึ่งเขาได้ลงรับใช้สโมสรเจนัวได้1ฤดูกาลและโชว์ฟอร์มเด่นกับสโมสรด้วยการทำประตูได้ 6 ประตู จากการลงเล่นกับสโมสรถึง 26 นัดรวมทุกรายการในฤดูกาลนั้น และในฤดูกาลถัดมา Thiago Motta เขาก็ได้ย้ายสโมสรอีกครั้ง ซึ่งในช่วงปีค.ศ. 2009 เขาได้ย้ายจากสโมสรเจนัวเข้าสู่สโมสรอินเตอร์มิลาน สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอิตาลี โดยในช่วงแรกของ Thiago Motta กับสโมสรอินเตอร์มิลานนะครับ Thiago Motta เขาได้เข้ามาเป็นผู้เล่นชุดแรกกำลังหลักของสโมสรในช่วงนั้น ซึ่งเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นและยอดเยี่ยม และเขายังมีส่วนสำคัญในการพาสโมสรอินเตอร์มิลานคว้าทริปเปิลแชมป์ได้ในฤดูกาลแรกของเขาทันที โดยหลังจากนั้น Thiago Motta เขาก็ได้พาสโมสรครอบครองแชมป์ได้อย่างมากมายหลากหลายรายการ โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ Thiago Motta ลงรับใช้อินเตอร์มิลานนะครับ เขาพาสโมสรอินเตอร์มิลานคว้าแชมป์กัลโช่ เซเรีย อา แชมป์ลีกสูงสุดในประเทศอิตาลี และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แชมป์ลีกสูงสุดในทวีปยุโรปได้อย่างละ 1 ฤดูกาล ซึ่ง Thiago Motta เขายังพาสโมสรคว้าฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพแชมป์ที่ร่วมรายการในทวีปยุโรป และซุปเปอร์โคปาอิตาเลีย แชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศอิตาลีอีก 1 รายการ และยังรวมถึงโคปาอิตาเลียอีก 2 รายการ โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้ 2 ฤดูกาลกว่าๆและได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง 83 นัดรวมทุกรายการ โดยหลังจากที่เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น และพาสโมสรคว้าแชมป์มายังหลากหลายรายการแล้วนะครับ เขาก็ได้หาความท้าทายใหม่ๆ ด้วยการย้ายสโมสรอีกครั้ง ซึ่งในช่วงเดือนมกราคม ปีค.ศ. 2012 Thiago Motta เขาได้ย้ายจากสโมสรอินเตอร์มิลานเข้าสู่สโมสรปารีสแชงแชกแมงสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศฝรั่งเศส โดยในช่วงแรกของ Thiago Motta กับสโมสรปารีสแชงแชกแมงนะครับ Thiago Motta เขาได้เข้ามาในฐานะผู้เล่นคนสำคัญกำลังหลักของสโมสรในช่วงเวลานั้น แต่เขาไม่สามารถโชว์ฟอร์มเด่นได้อย่างที่สโมสรและแฟนบอลคาดหวังไว้ได้อย่างเท่าที่ควร เนื่องจากเขาได้มีอาการบาดเจ็บที่รุนแรงและบ่อยครั้งเป็นอย่างมากในช่วง 2 ฤดูกาลแรก แต่หลังจากนั้นในช่วงฤดูกาลที่ 3 หลังจากที่เขารักษาตัวและหายจากอาการบาดเจ็บกลับมา เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น จนสามารถยึดพื้นที่ผู้เล่นตัวจริงชุดหลักของสโมสรที่เสียตำแหน่งจากอาการบาดเจ็บคืนได้ในช่วงนั้น ซึ่งเขายังมีส่วนสำคัญในการพาสโมสรปารีสแชงแชกแมงคว้าแชมป์ทริปเปิลแชมป์ได้อีกหนึ่งครั้งในช่วงฤดูกาลนั้น และหลังจากนั้นเขาก็ได้ลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนาน และพาสโมสรครอบครองแชมป์ได้อย่างมากมาย หลากหลายรายการ โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่เตียโก มอตตาลงรับใช้ปารีสแชงแชกแมงนะครับ เขาพาสโมสรปารีสแชงแชกแมงคว้าแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศส แชมป์ลีกสูงสุดในประเทศฝรั่งเศส และโทฟี่เดย์แชมเปี้ยน แชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศฝรั่งเศสได้อย่างละ 5 ฤดูกาล และเตียโก มอตตาเขายังพาสโมสรคว้าคูปเดอฟรองซ์และคูเป้เดลาลีกได้อีก 4 รายการ โดยเขาได้พาสโมสรคว้าแชมป์ในระดับสโมสรได้ทั้งหมดถึง 18 รายการ ซึ่งเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง 6 ฤดูกาลกว่าๆและลงรับใช้สโมสรได้ถึง 232 นัดรวมทุกรายการ แต่ถึงแม้ติอาโก มอตตาจะดูเหมือนเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จกับสโมสรปารีสแชงแชกแมงเพียงใดนะครับ แต่เขานั้นได้มีเหตุการณ์ที่ไม่น่าจดจำระหว่างเขาและสโมสรอยู่ นั่นคือเขาได้มีอาการบาดเจ็บบ่อยครั้งในช่วงที่ลงรับใช้สโมสร และด้วยสาเหตุที่เขาได้มีอาการบาดเจ็บรบกวนบ่อยครั้งนะครับ ติอาโก มอตตาเขาก็ได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นอาชีพนักฟุตบอลลงหลังสิ้นสุดฤดูกาลในช่วงปีค.ศ. 2018 และได้ผันตัวเข้าสู่บทบาทในฐานะผู้จัดการทีมในเวลาต่อมา โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรรวมทุกสโมสรได้ถึง 17 ฤดูกาล และลงเล่นในทุกสโมสรถึง 489 นัด รวมทุกรายการ ต่อมาเรามาพูดถึงในนามทีมชาติของติอาโก มอตตาต่อนะครับ ติอาโก มอตตาในนามทีมชาติ เขาลงรับใช้ทีมชาติบราซิล และทีมชาติอิตาลี ซึ่งตามจริงแล้วนะครับ ติอาโก มอตตาเกิดในประเทศบราซิล แต่เขาเป็นผู้เล่นที่มี2สัญชาติอย่างบราซิลและอิตาลีตามฝั่งญาติของเขา โดยเตียโก มอตตาได้เปิดตัวในทีมชาติบราซิลในปีค.ศ. 2003 ในช่วงอายุวัย 21 ปี ซึ่งเตียโก มอตตาในนามทีมชาติบราซิลนะครับ เขาได้เริ่มต้นทีมชาติด้วยอาการบาดเจ็บที่รุนแรง ซึ่งเขาได้ลงรับใช้ทีมชาติได้แค่ 2 นัด และหลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้ถูกเรียกตัวติดทีมชาติบราซิล จนในช่วงปีค.ศ. 2011 เตียโก มอตตา ก็ได้เลือกย้ายลงทีมชาติอิตาลี โดยเตียโก้ มอตตาในนามทีมชาติอิตาลีนะครับ เขาไม่ค่อยมีบทบาทเด่นกับทีมชาติเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับกองกลางทีมชาติอิตาลีคนอื่นในยุคนั้น เนื่องจากในช่วงนั้นเตียโก้ มอตตาได้มีอาการบาดเจ็บทั้งในสโมสรและทีมชาติ และด้วยสาเหตุที่ผมพูดมานี้ทั้งหมดนะครับ จึงเป็นสาเหตุทำให้เตียโก้ มอตตาเขาไม่ได้มีบทบาทเด่นกับทีมชาติเท่าไหร่นัก โดยเขาได้ลงรับใช้ทีมชาติอิตาลีได้แค่ 30 นัดรวมทุกรายการ และได้ลงรับใช้ในนามทีมชาติบราซิล และอิตาลีได้ 7 ฤดูกาล โดยเจ้าตัวได้ยุติบทบาทในนามทีมชาติในปีค.ศ. 2016 และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเตียโก้ มอตตาสุดยอดตำนานกองกลางที่ดีที่สุดคนหนึ่งในช่วงยุคของเขา และเป็นกองกลางที่ดีที่สุดคนหนึ่งของสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมง ซึ่งสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดข้อมูลใดและประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ